สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำ ขอสวัสดี
ทำตัวเหี้ยครับ
วันนี้เราจะมาทำฟาร์มไข่นะฮะ
ไม่มีครับฟาร์มไก่ไข่ไข่นะครับมีแต่ฟาร์มไก่ที่ออกไข่นะครับ
พ่อ
พ่อหัวตายครับ
กูนี่สลันเลย
ฮะ ชัดๆช้าๆ
เราจะมา ทำฟาร์มไข่นะฮะ
มันต้องเป็นฟาร์มไก่ครับเพื่อให้มันออกไข่มาเป็นไก่อีกทีครับ
พ่อมึงตาย
พ่อมึงยังไม่ตายครับ
เราจะทำตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้อะไรครับ มันไม่ใช่ตรงนี้ครับ
มันเกิดตรงนี้ล่ะโอ้
มันเป็นอิฐครับไม่ใช่ตรงนี้ละโอ
จะบอกอะไรฮะเคเขาตกคณิตศาสตร์ครับ
ตกพ่อจุดทศนิยมพ่อมันทำแบบนั้น 10.14.0
มันเป็นทศนิยม
ทศนิยมพ่อทศนิยมพ่อมีสองจุดเหรอ ฮะ
เรียก 0.14 เรื่องของกู
เออ ใครตกกันกูก็ไม่รู้ กันก็อย่าเถียงกันให้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย มึงเข้าใจไหมนะบักซอนตีเอ็น
เพลงนี้ไหม
ว่าที่นี่มีเสือตัวใหญ่
เราจะมา วางแชทนะฮะโอ้เชส
อะ
เคโคตรจะตกคณิตศาสตร์ ประกาศเคตกคณิตศาสตร์
เอาที่มึงสบายใจเลยครับ
เขาเรียก 0.14
ป้าเชื่อ0.14ครับ แล้วมันมีจุดศูนย์อีกที
แล้วแต่
แต่เวลาคุณเรียนคณิตศาสตร์คุณไม่ได้เรียกว่า มันยาว 0.14 นะครับ
มันยาว 0.14.0 ใช่ไหมรับรองมึงโดนอาจารย์ตกหัวแน่
ไม่โดนเลยครับ เออ เพราะกูเรียนทศนิยมมาก็ไม่ได้พาก็เรียกแบบนั้นนะ
แต่เขาเรียกแบบนั้นเรื่องของกูมึงเสือกอะไร
เออเรื่องของมึง แล้วมึงมาเสือกเรื่องของกูทำไม ฮะ
กูไม่ได้เสือกกูเผือก
ยุ่งครับยุ่ง เข้าใจนะครับยุ่งครับ
หาแม่
มันเป็นยุงเหนือครับมันเลยเป็นยุ่งครับ
เราก็จะปาไข่ไข่ไข่ไปนะฮะ
ปลาใส่ไข่ทำไมครับปลาไข่ไก่ครับ
ฮะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไข่ของเราหมดนะ
ไข่มีแค่สองฟองครับ
ไม่ใช่ไข่นั่นไข่ไก่ มึงต้องภาษาอังกฤษเหรอ AGG อ่ะ AGG มึงรู้ไหม
ไม่ ไม่ ไม่มึงไม่ได้บอกไงว่าไข่ไก่รอบแรกมึงบอกว่าเราจะมาปาไข่แบบนี้มันจะหมดนะครับ
โอเคนะสำหรับ part นี้มีเท่านี้แหละ วันนี้
part นี้อะไรครับมันไม่ใช่ part ครับมันเป็นคลิปครับ
มันเป็น EP นี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะกูจะไป